สื่อต่างประเทศรายงานข้อมูลเบื้องต้นตัวเลขผู้ชมการถ่ายทอดสดการประกาศรางวัล Academy Award หรือออสการ์ครั้งที่ 94 ที่เกิดเหตุการณ์ช็อกผู้ชมไปทั่วโลกเมื่อวิล สมิธพระเอกฮอลลีวูดชื่อดังเดินขึ้นไปตบหน้าคริส ร็อกนักแสดงคอมเมดี้กลางเวทีทำให้เรตติ้งผู้ชมออสการ์ในสหรัฐอเมริกาพุ่งขึ้นเกือบเท่าตัวจาก 9.85 ล้านคนเมื่อปีที่แล้วซึ่งเป็นเรตติ้งที่ต่ำที่สุดของออสการ์พุ่งเป็น 15.36 ล้านคนอย่างไรก็ตามเรตติ้งล่าสุดยังคงเป็นเรตติ้งผู้ชมที่ต่ำที่สุดเป็นอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์การถ่ายทอดสดพิธีประกาศงานรางวัลออสการ์อยู่ดี